สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ komratouy jaranin ครับ หลังจากที่เลิกงานมานะครับ เพื่อนบอกว่าเห็ดออกเด้อ ตั๋วกันอีกแล้วผมว่า เนี่ยจะเป็นข่าวลวงหรือข่าวหลอก ตามลุ้นๆ กันครับ หลังจากที่เราใช้เวลาโดนเติบนะครับ นี่นะครับ นี่ ปรากฏว่าไม่ใช่ข่าวลวงนะครับเพื่อนๆ เก็บกันเลยครับ เห็ดปวกออกอีกแล้วเด้อพี่น้อง นี่นะครับ แต่ไม่เยอะนะงวดนี้นะ ออกห่างๆ นะ นี่ ออกไปอย่างนั้นนะครับ นี่นะครับ เห็ดโคนครับ หมู่หนึ่งอาจจะบ่หลายนะครับเด้อ อาจจะพอ นี่ผมเก็บมาบ้างส่วนหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเวลาเพื่อนมาช่วยเก็บแล้วมันจะเก็บไม่ทันนะครับ สังเกตตรวจตราเรียบร้อยนะครับ คงสิมีส่ำนี่แหละครับพี่น้อง มีแค่นี้แหละครับ กับส่วนที่ได้แล้ว อาจจะได้ไปแกงใส่หน่อไม้จักหน่อยอยู่ครับ โอ้ ส่งข่าวนะครับ นี่ อยู่ใต้ใบไม้ วันนี้ดอกจะไม่โตเท่าไหร่นะครับ ครับ หลังจากที่ออกจากป่ามานะครับ ก็มาดูผลสรุปนะครับ ของ komratouy สำหรับเช้านี้นะครับ ปรากฏว่าไม่ใช่ข่าวหลอกนะครับเพื่อนๆ นี่ นี่ ให้อยากเฒ่าจักหน่อยครับพี่น้อง จะออกแนวบานๆ สักหน่อยนะครับ เก็บเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่านี้นะครับ ได้ครึ่งตาครับพี่น้อง พอได้แกงครับ สวัสดีครับ